หาดแม่พิมพ์ยามเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ มาเที่ยวทะเลค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ พรุ่งนี้จะลงเล่นน้ำให้ดู สวยไหม ตอนนี้ยังไม่เห็นความสวยดอกเด้อค่ะ ดูทะเลหายใจ ที่หาดสวนสนเด้อค่ะ เอ้ยไม่ใช่ ที่ หาดแม่พิมพ์ระยอง